มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ต้านไม่ไหว ฐานเจดีย์ขาวแตกแล้วหลังสู้รบกันมาตลอด สอง วันที่ผ่านมา เมื่อเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่กองกำลังทหารกะเหรี่ยงกอทูเล ใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนโจมตีทิ้งระเบิดระยะระยะตลอดทั้งคืนจนถึงเช้า พร้อมกับนำกำลังเข้าประชิดฐานใช้กลปืนจรวดและปืนซุ่มยิงโจมตีทหารเมียนมา กองพันทหารราบที่ แปด ฐานเจดีย์ขาว บ้านเบอร์โต อำเภอ ซูการี จังหวัดเมียวดี รัฐกะเหรี่ยงสหภาพเมียนมาตลอด สอง วันที่ผ่านมา เมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ทางกองทัพเมียนมาใช้อากาศยานแบบ วาย สิบสอง บินตรวจการและทิ้งระเบิดจำนวนประมาณ สามสิบ ลูกโจมตี กองกำลังบริเวณพื้นที่โดยรอบ ฐานเจดีย์ขาว บ้านเบอร์โต อำเภอ สุการี จังหวัดเมียวดี รัฐกะเหรี่ยง สหภาพเมียนมา เพื่อสนับสนุนการป้องกันฐานที่มั่นหลังจากถูกกองกำลังทหารกะเหรี่ยง ปิดล้อมและโจมตีตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา ซึ่งการสู้รบครั้งนี้อยู่บริเวณด้านตรงข้ามบ้านห้วยน้ำนัก หมู่ที่ สี่ ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ห่างจากแนวชายแดนเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตร จนกระทั่งเวลา สิบเก้านาฬิกาวันเดียวกัน กองกำลังทหารกะเหรี่ยงกอทูเล เข้าควบคุมฐานเจดีย์ขาวได้สำเร็จ สามารถตรวจยึดอาวุธและยุทโธปกรณ์ได้หลายรายการ ส่วนทหารเมียนมาบางส่วนได้ยอมแพ้และบางส่วนได้หลบหนีออกจากฐานไปแล้ว ทางด้านพันเอกณัฐกร เรือนติ๊บ ผู้บังคับการตรวจเฉพาะกิจการทหารราชมนู กองกำลังนเรศวร ย้ำไม่ให้ราษฎรไทยตื่นตระหนก เจ้าหน้าที่ทหารเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพิ่มกำลังในการลาดตระเวน นำอาวุธยิงสนับสนุนเข้าที่ตั้งตามแผนเผชิญเหตุ เพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยของกองกำลังติดอาวุธต่างชาติ และดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ